โอ้ด่านนี้สวัสดีครับอยู่ในรายการอดัมสอนจู๊คนะครับ <laughs> ไม่ใช่ผมว่ะ <laughs> เสียงลง นี่ อันนี้
เฮ้ยวิ่งอย่างเร็วเลย
perk แนะนำที่ผมแนะนำนะครับจะมี แมวกับยืดหยุ่นมันจะทำให้เราข้ามหน้าต่างไวขึ้นนะ 15% หุ้ยลีเจียน หุ้ย ทำยังไงฆาตกร วิธีรับมือลีเจียนบ้านเล็กนะครับไม่ทำอย่างนี้นะผม <laughs> โอ้ยยา นี่ถ้าเราเจ็บเราจะทำให้เราข้ามหน้าต่างไวขึ้น <laughs> ทำไมมัน Windows Tech ไม่ได้วะ โอ้ย เฮ้ยมันติดอ่ะมันทำไม่ได้พี่ <laughs> มันติด โอ้ย
<chuckles>
ต้องใช้ขวดเอ้ยยาโอ้โห โอ้ความเร็ว อย่าตี อย่าตี
แข่งกับลีเจียนมาล่ะ
อุ้ยมันรู้สึกว่าเร็วขึ้นจริงๆนะเนี่ย
เร็วเร็วเร็วลีเจียนยัง
วูด ไหนพี่ลองวิ่งดิ
วิ่งพอๆกับลีเจียนเลยอะ
วิ่งดิ
มึงหมดแล้ว20วิอะมึงหมดแล้วกูดาวอยู่
ไม่แล้วพี่ยัง พี่วิ่งตามทันไหมเนี่ย โอ้หมดละอันนี้หมดละเดี๋ยวเราขอลอง Windows Tech รอบนึงนะ <laughs> ไม่ได้
<laughs> มาปิดหน้ากูเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้คือพยายามเร่งแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้จริงๆ งั้นก็ต้องลองจูกใหม่ดูผมดิ้นวะผมเอาหลุดฮุกมา
เฮ้ยมันหลุดได้อะ
นี่ครับถ้าเราไม่รู้ฆาตกรมาจากข้างไหน เราทำงี้ ยังไง
ไม่ทัน แตก แตก <laughs>
เฮ้ยพี่ผมมีแทงหลัง
สอนจูอะไรวะเนี่ย
แทงไม่โดนวะ
แทงไม่โดนด้วย <chuckles> ตัดคลิปอะไรดีเนี่ย
อดัมสอนจูปะ
อดัมสอนจูไม่เป็น <laughs>
อย่าแขวน ไม่เอา มันต้องแขวน
ตีนะอย่าตีนะ
เฮ้ยทำไม moonwalk อะ
<chuckles> moonwalk หลบแสงไฟ
ไหนไหนมันมีลอง
อย่าตี
ใช่เฮ้ยเนี่ยมัน moonwalk จริงอะเนี่ย
นะนะนะ
นี่ถ้าฆาตกรกลัวเราวิ่งใส่เลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ต้องวิ่งใส่
อันนี้วิธีจูกแมทเทพนะครับ
มาจุกเด็กดิ
ถ้าเจอ รอพับไม้
ฮ่า
โอ้ย
มีคนโดนเจ็บว่ะ
<laughs> อุ้ยมัน ฟื้นฟูไม่ได้
เรามองครับเรามอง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 ผีมาทางไหนเรามอง เรามอง
<laughs> สอนจู๊คค่ะ
ผีโดดผีโดดเราก็ วนไปโดดอีกรอบหนึ่งถ้าเขาหลอก เราก็วิ่งยาวเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยเขาพยายามหลอกไฟเขาพยายามหลอกไฟ
นะครับ
เรามีระเบิดแมว <laughs> ไม่รอดอยู่ดี <laughs> วิบ้านฟ้าก็ มันไม่ใช่สีฟ้าแล้วอะ บ้านไม้แล้วกัน
ใช่มันกลายเป็นสีขาวไปแล้ว
เรียกบ้านไม้แล้วกันนะ
ต้องเรียกมันว่าบ้านขาวนั่นเอง
เอ๋
บ้านไม้บ้านเล็ก
หุ้ย
บ้านสังกะสี เฮ้ยผีไล่อันนี้แมสเดลทีนะครับท่านผู้ชมถ้าเราสถานการณ์จริงเราเจอแมสอะไรเราก็วิ่งโดดใส่ตลอดเลย
ถ้าเราพลาดเราก็จะแพ้เลยนะครับเพราะเราจะโดน
เรามอง เรามอง เรามองเรามองนะครับว่าเขามาทางไหนเรามองเรามอง
โมลิ
เราก็ตายอ่ะ รถ
<laughs> สมอง
เขามองเรามองเรามอง
เราจะโดนโมลีนะครับอย่างเงี้ย
เรามองครับท่านผู้ชม
เอ้ยมันขึ้นในนี้มากเลยนะหมายถึงว่า
โอ้ย มืดอันนี้คือถ้าเราวิ่งออกมาจากไม้เราก็จะเจอไม้นะเราก็จะ
ไงมืดไหมมืดเนอะ
วนดูเราดูเราครับเรามองเขาเรามองเรามอง
โคตรมืดเลยอ่ะ
เรามอง
ที่สถานะอันเนี้ยโคตรมืดเลยตา
มันก็ พับแม่งเลยครับ <laughs> เรา save ครับเรา save เรา save
ต้อง save เหรอวะ
เรามองเนี่ยเราพยายามหาแมสเชื่อมนะ save เรา save เรา save เราโดด เราพยายามวิ่งฉีก เราพยายามวิ่งฉีก วิ่งฉีกวิ่งฉีก
แตก ไดฮาร์ดไปแล้วแตก
72 72
เฮ้ยโอ้ยตีไม่โดนโอ้โห
<laughs> เล่นอะไรกันนะ
72ไม่72ไม่
72ใหม่เดี๋ยวคัดก่อนคัดก่อนคัดก่อนคัดมา72 72เอ้ย
เฮ้ยตีไม่โดน อีกทีนึง
ยกลบเรายกลบ
เฮ้ยโอ้โหไกล ถ้า killer เล่นเป็นอ่ะ ตอนเดินอ่ะยังไงก็ไม่บอด อ้าวแบตหมด <laughs> แบตหมดอ่ะน้อง
แบต
นี่เพื่อนเราช่วยไว้นะเราถึงเลยรอดออกมาได้
นี่แบตหมด
โอ้ยโอ้ยติดติด
72 72
เราพยายามมองฆาตกรตลอดนะครับว่าเขาตามตูดเรามาหรือเปล่า
เราหลอกโดดหน้าต่างเราหลอกโดดหน้าต่าง
ลองโดนหน้าต่างเราโดนหน้าต่าง เราลองโดนหน้าต่างปุ๊บแต่เราวนครับเราวนครับแล้วก็ค่อยโดดทีนี่เขาจะตีเราไม่โดน
เออ เออเราโดดหน้าต่าง
เรามองครับอันนี้จะเป็นการจู้ที่ง่ายมากถ้าเขาถึงหน้าต่างเราโดดเลยครับ เขาข้ามแล้วก็ อย่างนี้รอบนึง เราดูไฟเราดูไฟถ้าไฟยังไม่ถึงเราจะโดดเราจะโดดถ้าเข้ามาด้านนี้เราวิ่งด้านยาวนะครับ ท่านผู้ชม
อะไรวิ่งด้านยาว
อุ้ย balance ขึ้น balance 3เรา รอพับ safe เลยครับพับ
ต้องพับกระตุกนะครับ
safe พับ safe เรามองไฟครับเรามองไฟ
เจ๊เอ๋
แล้วก็กลับ
แตกครับ
ตายอ่ะ
ต้องหลอกโดดโอ้
โอ้เออว่ะต้องหลอกโดดนะเอาใหม่เอาใหม่
ใช้อะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คัด
<chuckles>
อะไรเนี่ย
กูจะไปนอนแล้วเนี่ย ตี 1แล้ว ให้ทำคลิปอีก5
อยู่
นาที
ดีตายยากก็หาย เรามองไฟครับเรามองไฟนะครับท่านผู้ชม ดูไฟมาไฟมาโดด
จัดเลย
โดด
ได้กี่รอบครับคุณไกด์
อืม คือ
ได้
ได้กี่รอบ
เก้นะ
เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆเรื่อยๆครับ หนามขึ้นหนามขึ้นนี่โดดไม่ได้นะครับ
3 รอบครับ 3
เราต้องหาแมทใหม่72 72 <laughs> ไม่นะ
อืมคือเก้นะ
เรามองครับ
น้ำขึ้น
ต้องกระทืบไม้ครับ
เขาทืบเขากระทืบเราพยายามมองครับมองว่าเขาไปทางไหน พยายามมองพยายามมอง
เอ๋
เขาอยู่ไหนวะ
โอ้
เฮ้ยไม่เปิด
คือเก้นะ
ตายยาก
โอ้
โอ้โห
เนี่ยตีไม่โดนเขาตีไม่โดน
เก่งเลยครับ42แล้วปะเนี่ยเฮ้ยหาไม่เจอหายไปแล้ว
อุ้ยติด
อยู่นู่น
เราพยายามหาแมสอื่นเล่นอุ้ยเขาวิ่งมา เรารอครับเรารอเรารอ เรารอเรารอ เขาวืด เราพยายามหมุนด้านนี้นะครับเพราะว่าเป็นแมสที่เล็กมาก แตก72
เอ้ยหลบ
72
เอ้ยหลบ 42
72 72
เฮ้ย
เรารอพับนี่ เราพยายามมองนะครับพอเขาทืบเราก็เปลี่ยนแมสเปลี่ยนแมส
โอ้ยอะ ว้าว
แล้วหาไม้บนก่อน
ช่างเป็น ซีรีส์แห่งการจู๊ค killer ที่ สนุกเมามันจริงๆเลย
<laughs> เอ้ยไม้ไม่มีให้ใช้เลย
หมุนไปก่อนครับวนไปก่อนครับโอ้โหต้องโดดแล้วเมื่อกี้
อันนี้เราโดดนี่
แกล้งโดด เออต้องแกล้งโดด
ที่เราโดดอย่างนี้ได้เพราะว่าเรามีแมวกับยืดหยุ่นนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีนี่โดนตีไปแล้ว นี่เขาหลอกเขาหลอก พยายามมองมองตลอดมองหลังมองหลัง มองมอง มอง โดดเราโดดกลับ
<chuckles>
72 72
72 72
โอ้ย
เราโดดได้เราโดดได้เราไวมาก อันนี้เราฉีกเข้าแมทเทพนะครับเป็นแมทที่ survival ทุกคนชอบ เพราะมีหน้าต่างตรงนี้ เรามองครับเรามองเรามอง เรามอง เรามอง
มองครับ
เรามอง เรามอง เข้ามาเรามองตายอ่ะ
72 72โอ้โหผิดด้านไอ้เวร
72
ต้องเร็วกว่านี้
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา
โอ้จะรู้กำแพงเลยวะ
<laughs> อา ช่วยด้วย กำแพงกินว่ะ <laughs>
<laughs> แพงกิน
<chuckles> มีอยู่ไหน
ก็
จุกหน่อยดิ
หมดคอร์สกับอาจารย์ <laughs> อาจารย์อดัม เฮ้ย เฮ้ย สายเนียนว่ะ
มีซ่อนตัวอยู่แล้ว
สายเนียนว่ะ เอาชีวิตรอดใน Dead by เวอร์ชัน 4.3.0 ตะลุยไปด้วยกัน
Dead by Ocean 4.0 ว้าว
นานส้นตีนนี้อีกแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย เฟรดดี้
อันนี้เรา กดออกเลยได้ปะ
อันดับแรกนะครับ เรา มองครับ มองเมตร หาฆาตกร เรามองครับ เรามอง
เนี่ย สอนให้คนไปปั่นไฟบ่อยสอนให้คนไปมองแมส
เรามอง <laughs>
ก็
เราจะสังเกตเห็นด้านขวาล่างนะครับ เอ้ย ซ้ายล่างเลย ขาแมงมุมเพื่อนกระดิกอยู่ แสดงว่าเขาจุกอยู่ พยายามปั่นไฟนะครับ ปั่นไฟ มีอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล
เนี่ย ไอคนสอนจูก็ไม่เจอฆาตกรหรอกโอ้ย
อ๋อเนี่ย เรามองครับ เรามอง ผีมาครับ ผีมา จะมีสองประเภทนะครับ คือเนียน แล้วก็วิ่งหนีออกมานะครับ เพื่อลากให้เพื่อน อ๋อ เขาฝันแล้ว เรียบร้อย ท่านผู้ชม เขาไล่ผม โอเค
หุยสว่างขึ้นเยอะเลย
โอ้ เขาวิ่งกลับมาเพราะห่วงเครื่องมาก เราพยายามตื่นกับฟัน ปั๊บ ไหนไม่อยู่ไหนเนี่ย
ปั่นเครื่องอยู่ไง
ที่ไหน ซ้ายบนขวาล่าง ขวากลาง
เอ่อ ซ้ายบน
ซ้ายบน โอ้ มันดูเป็นหินมากขึ้นเยอะมากเลยนะ วับ เขาวับเราวิ่ง <laughs> ให้มีคนยืนเนียนด้วยเหรอ โอ้ย เช็คคิวไม่โดนเลย
กลับไปแล้วนะ
อ่ะฮะ รู้เรื่อง เขาอยู่ขวาบน
มาให้ killer มองเห็นเลือดง่ายขึ้นแบบโคตรๆอ่ะ
killer อยู่ขวากลางนะ กำลังเดินลงไป ส่วนล่าง เครื่องไปก่อน <coughs> เราตื่นครับเราตื่น เราเบิกบาน รอดึงอยู่ปะ
นะฆาตกรมีปัญหาปะล่ะ
เฮ้ยใครโดนตีคอห้อยมาแล้วอ่ะ
เพื่อน ที่ทำอะไรกันมานะ สองคนอยู่ใกล้ๆรอช่วยแต่เขาไม่ช่วยทั้งที่ฆาตกรก็ไม่ได้อยู่แถวนี้แล้ว
เฮ้ย มาบ้านเล็ก อันนี้ ไล่เราแล้วนะครับผมท่านผู้ชม มันจะมีหน้าต่างกับไม้เราโดด ดูเราดูครับเรามองเรามอง เรามอง
อ๋อ
เรามอง
<laughs> มองครับ
เรามอง
มอง
เรามองเขาทืบ พยายามมองหลังนะครับ ดูการเดินของฆาตกรเขาโดดเรากลับเรามอง อุ้ยกระต่างเนี่ยแล้วท่านผู้ชม ถ้าจะเป็นจริงเราอาจจะต้องแบบเสียไม้ เพื่อ
วิเดี๋ยว
ไปยังไม้ต่อไป
นึงเจอข้อบกพร่องของเกมครับคือแอนิเมชันปลุกแม่งไม่มีอะไรเลย <laughs> คนปลุกไว้ยืนนิ่ง
เราฉีก เรามองเฮ้ย เราพยายามมอง
ๆมอง มองอยู่
เราโดดปุ๊บ เขาโดดตาม เรารู้ว่าเขามีกั้นหน้าต่างครับเราฉีก
วินพี่ครับ Windows Tech ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
พยายาม ฉีก หาไม้ อุ้ยยัดมาเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
วิน Windows Tech ให้ดูได้ไหมครับ
โอ้เสกไม้ปลอมเหรอใครยกไม้ปะเนี่ย เรามองครับเรามองเรามอง
นะ
เรามองเรามอง เรามอง เรามอง ฉีกเฮ้ยอันนี้พับยังวะเฮ้ยอันนี้พับหรือยัง
เขาหลอก บอกว่าจะวาร์ปมาเครื่องด้วยนะแต่เขาไม่มา
เขาไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
แล้วเดินมาแถวๆเมตรขวากลางอ่ะ
เฮ้ยแล้วไหนไม้จริงไม้ปลอมวะเนี่ย
แล้วเขาไปขวาบนแล้ว
โอเคหลุดแล้วครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะ โอเคตรงนี้ไม้จริง เฮ้ยโซนบน เฮ้ยเครื่องมันติดกันนะเนี่ย มาปั่นหน้าบ้านเล็กหน่อยดิ
แล้วความเร็วสูงสุด
<laughs> เดินคอห้อยมาเลย เฮ้ย
แอนิเมชันปกไม่มีเลย
ทำไมไม่มีแอนิเมชันอ่ะ
ใช่ไหม
เออ ผีมาปะ เฮ้ย เราเห็นผีเราพยายาม ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องลากออกจากเพื่อนให้ได้ ล้มได้เราล้มไกลๆไปเลย นี่เขาไล่เรามาแล้ว ไม้ปลอมวะ ไม่รู้ เรามองหาหน้าต่างครับ เรามอง
นะข้างบนอ่ะถ้าจะพับก็คงมีแต่เพื่อนแล้วนะ
ยาวจัด ไม้จริงไม้ปลอมไม่รู้อะ ทีนี้เราทำดีแล้ว เราลากออกมาไกลๆครับ มาให้ไกลๆเครื่อง ไม้จริงว่ะโอ้ยปลอม วาร์ป ไหม ไม่วาร์ป เสร็จปะ
อาจเสร็จนะถ้าเพื่อนไม่ปลอดปล่อยมือก่อน
ไม้ปลอมหมดเลยแถวเนี้ย เอ้า จะล้ม มีอะดรีนาลีนใช่ไหม หิวทำไมวะ
อะดรีนาลีนมีแทงหลังไปลุกเอง
จะหิวทำไมวะเนี่ย เพื่อนตายตอนนี้เครื่องติดกันแล้วนี่ ไง <coughs> เจ็บคอ แอ <laughs> นิเมชันไม่มี
เดี๋ยวนาฬิกาเอา
โอเค
นานกว่า กลับไปเครื่องเดิมข้างบ้านเก่า
มันโซนเครื่องได้แล้วอะ ไม้ปลอมไม้ปลอมใช่มัน
โซนเครื่องเหรอ ลากออกมาเล่นไกล
3เครื่องติดกันเดี๋ยวปั่นซ้ายบนเอ้ยซ้ายกลางแล้ว นู่นปั่น ล่างกลางไปเลย ไม้ปลอม อุ้ยตื่นเลย อุ้ย เราหลอกโดดได้ครับท่านผู้ชม งับ อุ้ย72
ๆไปไกลๆเลยนะ
72
ลากเขาไปไกล
ลากไปไกลให้ลากมาไกลมาก
ๆมีอะดรีนาลีนปะ
ไม่มี
เอา
ไม่มีไม่มี เราลากมาไกลๆอุ้ยแย่แล้ว ไม่นะนี่มันสนามหญ้าหรือเปล่าทำไมมันโล่งอย่างนี้ เฮ้ยไม่จริง ไหนนำไปประตูไหน
ไปทางนู้นตรงมาเลย
อุ้ยตายไปแล้ว
เนี่ยตรงมาเลย
ตูอยู่ทางไหนนะ
อุ้ย
เอ้า
ไปเลยไปเลยไปเลยออกขวาไปเลยขวามีประตู
มีบอลโล่มีบอลโล่มีแทง
แต่พี่ไม่มีแทง โอเคพี่มีแทงผมก็มีแทงเหมือนกัน
บอลโล่ทำ วิ่งไปเลย
ติด
วิ่งไปเลย บางทีเราก็ต้องเสียสละนะครับท่านผู้ชม ท่ออยู่ตรงไหนไปเลยไปเลย
ที่เพื่อนอยู่ ย่อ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 เนี่ย
โอเครู้เรื่อง เฮ้ยเอ้า
เพื่อนเปิดท่อ
What the fuck
ออกมาเร็ว
เขากลัวแทงหลังนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามอบแล้ว เดี๋ยวท่อปิดนา
ปิดก็ปิดไป
เฮ้ย เฮ้ยให้สัญญาณเดี๋ยวออกประตูเลยนะ เฮ้ยแต่ทันปะวะ เฮ้ย
ท่อมันจะเปิดอีกครั้งนะท่อมันจะเปิดอีกครั้ง
เขาเฮ้ยทัน เฮ้ยทันเอาว่ะ
เร็ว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 
เอาว่ะ เร็ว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  เอาว่ะ รอดเฉยท่านผู้ชม โอ้โห MVP
เหี้ยเลยเนี่ย
รอดเฉย โอ้
อืม อืม
โอ้ my god